มอเตอร์โชว์นี้ออกรถคันใหม่อย่างมั่นใจ รู้ผลวงเงินใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล ไหวหรือไม่ไหวแต่ในเรื่องของบริการหลังการขายเขาเฉียบขาดกว่าทุกแบรนด์ 1.19 ล้านบาท ถามว่าราคานี้เป็นอย่างไรกับ Honda ไฟฟ้ารุ่นแรกที่มาขายในบ้านเรา eN1 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,403 บาทโอ้ยอัดมาสุดเลยนะเนี่ย รถที่ถูกใจอาจอยู่ในบูธนี้ แคมเปญที่ถูกใจน่าจะอยู่ในบูธนี้ได้ครับ รถไฟฟ้าก็มี รถไฮบริดก็มา มอเตอร์ไซค์ก็ได้ เรือก็พร้อมที่จะดูแลคุณกับ Honda ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธของ Honda นะในวันนี้นะครับบูธของ Honda นะครับเป็นการรวบรวมเทคโนโลยีของ Honda มาไว้ในที่เดียวกันเป็นครั้งแรกนะมีรถยนต์รถจักรยานยนต์และมารีนมาครบถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของ Honda และนี่ 1,199,000 บาท 1.19 ล้านบาทนะถามว่าราคานี้เป็นอย่างไรกับ Honda ไฟฟ้ารุ่นแรกที่มาขายในบ้านเรา eN1 ก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ได้แหละแต่เขาก็มาช้าไปหน่อยในความเป็นไฟฟ้าแต่อย่างไรก็ตามในความเป็นแบรนด์ Honda การที่เปิดตัวรถไฟฟ้าแล้วเขาต้องมีความมั่นใจในเรื่องของศูนย์บริการในเรื่องของการซ่อมบำรุงเข้าศูนย์บริการ Honda ได้ทั่วประเทศมีการซ่อมแซมที่มีมาตรฐานตามแบบของ Honda เจ้า eN1 นี้นะครับท่านผู้ชมครับดูรูปร่างหน้าตาเราเคยพาท่านผู้ชมไปลองขับกันมาแล้วกับเจ้าตัวนี้แบตเตอรี่ขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวแต่วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลนี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยพละกำลังครับ 204 แรงม้า 310 นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับค่ายจีนได้เลยนะมอเตอร์เป็นแบบมอเตอร์ 3 in 1 มอเตอร์แบบ 3 ตัวเลยนะอันนี้ให้พละกำลังมากถึง 200 กว่าแรงม้าเยอะมากนะครับถามว่าเป็นอย่างไรมาดูกันดีกว่านะครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแน่นอนครับเขาออกมาเป็นความเป็น SUV อยู่แล้วแต่ดูนี่ยางคอนตินะครับยางคอนติ Ultra Contact อันนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลย 25 50 R18 แต่ความโดดเด่นของเขาอยู่ที่ด้านในเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านในดีกว่านะครับด้านนอกดีไซน์นะครับคล้ายๆกับเจ้าตัว HRV อยู่แล้วแต่มีความโดดเด่นมากกว่าด้านท้ายนะไฟลากแบบนี้ eN1 นะครับเท่ดีนะในเรื่องของดีไซน์นะครับคำว่า Honda เด่นออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ฝาท้ายนะ เปิดไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับมีบังสายตามาให้ที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่นะ นี่ใหญ่นะคุณผู้ชมแล้วมีหลุมด้วยนะ อันนี้นี่คือ Honda ประกาศตัวมาแล้วนะว่าฉันจะกระโดดเข้ามาในตลาดรถ EV กับเขาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะช้าอ่ะช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับในความเป็นแบรนด์ Honda คุณมั่นใจในเรื่องของบริการหลังการขายได้ คุณมั่นใจในเรื่องของอะไหล่และการซ่อมบำรุงได้อยู่แล้วนะครับ เปิดแบบ WRV แบบ HRV นะครับนี่ดูภายในใหญ่นะครับภายในใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับพื้นห้องโดยสารนะครับท่านผู้ชมครับ ราบเรียบนะพื้นห้องโดยสารราบเรียบนี้แหมจุดเด่นของรถ EV อยู่แล้วนะครับ เบาะนั่งเต็มหลังดีนะไม่ได้มีหลังคากระจกใด ๆนะครับ มีที่พักแขน 2 อันแต่ไม่มีกระดูกนะวางแบบนี้ คือถามว่าเทคโนโลยีของ Honda เป็นอย่างไรในความเป็นเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้านะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยแบตเตอรี่ ถ้าสังเกตนะครับ 68 กิโลวัตต์อาวแต่วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรเนี่ย BMS ระบบจัดการแบตเตอรี่ดีมากนะระยะทาง range ก็ดี แต่ที่เด่นสุดคือในเรื่องของการบริการอะไหล่ศูนย์ซ่อมตามมาตรฐานของ Honda ในความเป็นไฟฟ้า สุดแล้ว 1.199 ล้านบาทนะ USB-C 2 จุดนะครับ นี่ช่องแอร์ครับ2ช่องนะครับ นี่ที่ใส่ของนะ แต่ความเป็น Honda เนี่ยกักนะ มันต้องมาคู่นะครับ แต่มันมาช่องเดียวเป็น LED แบบนี้ไปดูด้านหน้าดีกว่า การแบ่งโซนของจอหน้าแบ่งเป็น 3 โซน โคตรเจ๋งเลยปะเบาะนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เบาะเขานุ่มดีนะครับ แล้วก็เดินสีขาวแบบนี้นะพวงมาลัยเป็น multifunction ในดีไซน์ของความเป็น Honda อยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นในเรื่องของเครื่องเสียง ด้านขวาเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะ สวยในเรื่องของพวงมาลัยมี Paddle Shift ด้วย แต่ Paddle Shift ของเขาทำหน้าที่หน่วงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนเกียร์แต่อย่างใดนะครับนี่เกียร์ PRND นะครับ Drive Mode นะครับ Normal Sport Eco มีครบ Parking ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้หน้าจอขนาดใหญ่จะถูกแบ่งเป็น 3 partition นะครับ ตรงนี้ดูในคลิปก่อนของเราได้นะครับ ในการลองขับของเราว่าเป็นอย่างไรนะนี่ Wireless Charge มีให้นะครับ Power Outlet นะครับ USB A USB C นะตัวนี้เป็น Piano Black คือดีไซน์เบาะนั่งดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมถือว่าลงตัวแล้วในความเป็น Honda นะครับเนี่ยเห็นนะ Ergonomic Design หรือว่าการดีไซน์ในเรื่องของการจับนะครับ ในเรื่องของมุมมอง ในเรื่องของมิติการวางมือมาดีนะ อันเนี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับ Civic นะ ตัวปุ่มปรับแอร์นะครับ ปุ่มปรับแอร์ด้านนั้นนะครับ คล้ายๆกับ Civic อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีช่องเนาะนี่เก๊ะใส่ของกระจกตัดแสงออโต้นะครับ นี่นะ มีไฟให้คือ ดีไซน์ได้นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีหลายท่านมองว่านะครับที่เสียบชาร์จนะครับที่ช่องชาร์จเนี่ยอยู่ด้านหน้าของตัวรถนะครับอาจจะเป็นปัญหาแต่มันก็สะดวกมันก็ง่ายมองสองมุมอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุเวลาชนโอเคเสียหายง่ายแต่ความสะดวกในการชาร์จเสียบหัวเข้าไปหยิบสายชาร์จออกมาชาร์จมันใกล้นิดเดียวมันไม่ต้องยกลากออกมาด้านข้างตัวรถนี่คือจุดเด่นของเขานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้ารถคันนี้ไปลองขับกันอีกครั้งหนึ่งวิ่งกันยาวๆอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าญี่ปุ่น Honda เป็นอย่างไรสู้รถจีนได้หรือเปล่าในราคา 1.19 ล้านบาทไหวหรือไม่ไหวแต่ในเรื่องของบริการหลังการขายเขาเฉียบขาดกว่าทุกแบรนด์ของรถจีนแน่นอนในเรื่องของอะไหล่เฉียบกว่าทุกแบรนด์ของรถจีนตามมาตรฐาน Honda แน่นอนและในงานมอเตอร์โชว์นี้ครับท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้มีแค่ eN1 ที่มาโชว์เขายังมีรถทุกรุ่นที่ขายอยู่มาโชว์และมีแคมเปญที่สะใจมากๆครับมาดูกันเลยดีกว่าครับแคมเปญเขาเป็นอะไรกันบ้างครับและนี่ครับด้านข้างเจ้า eN1 นะ Honda HRV โอ้โหมี ชั้นมาด้วยนะครับนี่ชุดแต่งมูเก้นมาพร้อมชุดแต่งมูเก้นเลยนะ มาเต็มนะโอ้โห สวยไหมสวยนะ คือมูเก้นเนี่ยเขามีสติกเกอร์ด้วยนะครับความเป็นมูเก้นเนี่ยมีสติกเกอร์เพิ่มความดุดันด้วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วย นะครับชายกันกระแทกนะครับสปอยเลอร์ด้านข้างนี้ ฝาครอบกระจกมองข้างที่เป็นมูเก้นด้วยนะครับราคาเจ้าตัว HRV EHV EL นะครับ1.79 ล้าน นะตัวนี้1.79 ล้านไปดูกันว่ามีแคมเปญอะไร นะครับนี่ชุดแต่งด้วยนะนี่ชุดแต่งมูเก้นด้วยนี่ พาชุดแต่งมูเก้นมานะครับแล้วมีแคมเปญนี่คันเดิมแลกคันใหม่ Honda Happy Trade In รถเก่าแลกซื้อรถใหม่รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันสูงสุดมูลค่า 30,000 บาทอ่ะมีอะไรอีกและแคมเปญของเขาครับท่านผู้ชมครับนี่ HRV Double Smile Plus ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,195 บาทเท่านั้นเองอ่ะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด10 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะ 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง นี่ถ้าผ่อนเริ่มต้นแบบนี้นะครับหักสิทธิพิเศษ Honda ช่วยผ่อนเดือนละ 4,000 บาทจำนวน 12 เดือนแล้วด้วยอุ้ย 7,100 อ่ะ 7,200 คุณผ่อนเริ่มต้นสำหรับ Honda HRV ได้แล้วอ่ะมีชุดแต่งนี่ไปเสริมเพิ่มกันได้เลยนะครับไม่ขี้เหร่เว้ยนี่ตัวนี้ HRV ตัวนี้เป็น RS นะครับท่านผู้ชมครับ 1179 ล้านหนึ่งนะ HRV นะครับเป็นรถ SUV ที่ขับสบายขับสนุกและประหยัดโคตรๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตรมีให้คุณเห็นแน่นอนดังนั้นเนี่ยอยากได้รถที่มีความประหยัดอยากได้รถที่มีความทนทานอยากได้รถที่ไม่มีความจุกจิกเดินทางไกลโดยที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการชาร์จไฟ HRV เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณถ้า EHV RS 1179 เหมือนกันแต่ตัวนี้สีแดง นะแคมเปญเขามีเยอะนะท่านผู้ชมนี่ดูถ้าตัว City นะครับ ตัว City ผมพูดถึงตัว City เขามีเปิดตัวนี่ City Hatchback Rival นะครับนี่เป็น City Hatchback ที่แต่งพิเศษขึ้นมาในงานนี้นะมาเปิดตัวที่งานนี้ดูโอ้โหชุดแต่งให้มา โอ้โหลิ้นหน้า เท่ไหมเท่นะ เนี่ยด้านข้างด้วย ล้อยางนะครับ สวยนะ เออ พอแต่งมาแล้วมันดูดุดีเว้ย อันนี้เขาเอาตัวแฮชแบ็กมาแต่ง 829,000 บาทนะครับ นี่ดู โอ้ย งามเว้ย งามเว้ย นะครับ มาดุมาก มาดุมากนะครับ นี่คือตัว RS ราคา 829,000 บาทนะ ได้อะไรไปบ้างเนี่ยโห ชุดตกแต่งภายนอกพิเศษนะครับ Drival พร้อมหลังคาสีดำ นี่ราคา two-tone ด้วย Honda Sensing นี่ได้อยู่แล้วนะครับ ไฟหน้า LED อันนี้ได้อยู่แล้ว ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วอันนี้ได้อยู่แล้ว Apple CarPlay Android Auto ได้ อ๋อ โอเค นี่ไง เครื่องยนต์นะครับ ให้พละกำลังแรงม้านะ 109 แรงม้าแรงบิดที่ 253 นิวตันเมตร 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานจริง 21-22 กิโลเมตรต่อลิตรเมตรคุณเห็นอยู่แล้ว นี่มีชุดแต่งตัวนี้มานะ แต่ภายในไม่ได้แต่งอะไรนะ นี่เขาแต่งภายนอกมาให้นะครับ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าแต่งภายนอกมาให้แล้วดูแคมเปญเขาดิ อัดหนักมากนะ ดอกเบี้ย 2.2%ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัวนะ ดอกเบี้ย 2.2%ไอ้ยา หรือดอกเบี้ยพิเศษ 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี และบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท ถ้าเป็น Double Smile Plus ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,130 บาทอ่ะ โอ้ย นี่ฟรีอะไรบ้าง ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง คันเดิมแลกคันใหม่ นี่รับเพิ่มบัตรน้ำมันมูลค่า 20,000 บาทนะ ถ้าเอารถคันเก่ามานะครับ เอามา trade in นะ ได้บัตรน้ำมันเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็มีประกันภัยชั้น 1 1 ปี รับประกันแบตไฮบริด 10 ปี Honda Ultimate Care ให้คุณด้วยอุ้ยอัดมาสุดเลยนะเนี่ย Honda City นะครับ City นี่ได้มาทุกรุ่นอยู่แล้ว แล้วถ้าเป็น City นี่ อันนี้ EHV RS อันนี้เป็นตัวซีดานนะ 799,000 บาท ได้แคมเปญแบบเดียวกันโอ้ยโหดดุมากนะครับ แล้วถ้าเป็น Civic นี่ Civic คุณได้อะไรนี่ Civic RS ยังเป็นเบอร์1 number one ในความเป็นรถซีดาน ในกลุ่ม C segment อยู่นะครับ ได้ดอกเบี้ย 1.99%พร้อมรับ Honda Exclusive Care หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%นะครับ โอ้โห นี่มีฟรี Honda Exclusive Care มีอะไรบ้างล่ะ ประกันภัยชั้น 1 1 ปี แพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ 5 ปี แสนกิโล Honda Ultimate Care ฟรีหมด เจ้า Civic เนี่ย 178 แรงม้า 240 นิวตันเมตรนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,403 บาท ประกันแบตเตอรี่ 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ได้ครบด้วย Honda Sensing ก็เข้ามาครบแล้วนะครับ นี่จะตัว EL Plus ที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปถึงตัว RS ก็ได้มาแค่ตัว EL Plus ก็พอแล้ว 139,000 บาท พอช่วงลงช่วงล่างคล้ายๆกับ RS อยู่แล้วนะครับ ผมชอบถ้าเป็นผมในตัว Civic ผมเลือกเจ้าตัว EL Plus RS ไม่เอาแต่ RS มันได้หล่อไง ได้ช่วงล่างที่เป็น RS ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่นอกนั้นภาพรวมความประหยัดเหมือนกันนะครับ นี่ Accord ก็มี Accord ก็มีทั้งตัวเทอร์โบนะครับ ทั้งตัวไฮบริดได้อะไรบ้างได้ดอกเบี้ย 0.99 นะครับเนี่ย CRV เหมือนกันอันนี้ของ CRV เขา CRV นี่ดอกเบี้ย 0.99 ผ่อนเริ่มต้น 11,765 บาทนี่ครับ Double Smile Plus น่ารักแบบนี้น่ารักมาก แฟนๆมานะครับเข้ามาได้ที่บูธ Honda นะครับมาเล่นกับน้องๆเขาได้เลยน่ารักมาก พร้อมกับมาดูนะในความเป็นแคมเปญของเขาชุดแต่ง Premium Sport Package มาอยู่ในเจ้า Honda CRV นะและใครมานี่นะครับถ้ามันเจอน้องนี่มาได้แถมฟรีพัดแบบนี้ได้เลยนะครับสบายๆถึงแม้อากาศในนี้จะเย็นแต่ก็ได้พัดแบบนี้ไปน่ารักมากในบูธของ Honda เขาครับเห็นไหมเขามีอะไรเต็มไปหมดเลย และนี่ครับนี่น้อง Double Smile Plus น่ารักมากๆดูอ่อนน้อมถ่อมตนเดินมาดูได้เดินมาเล่นกับน้องๆก็ได้นะครับที่บูธ Honda นะครับทุกวันในงานมอเตอร์โชว์แห่งนี้นี่แคมเปญของเจ้า Honda CRV นี้นะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีผ่อนเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ 12,000 11,000 มีให้คุณเลือกหมด HRV ก็มีถ้าใครยังชอบรถ SUV ขนาดเล็กเครื่องยนต์ไฮบริดนะ นี่โหนี่แต่งมาเต็มด้วยนะ HRV 1.79 ล้านตัวนี้ HEV EL นะครับในรุ่น EL สีสวยนะ แต่งมาเต็มด้วยเอาและนี่คือแคมเปญทั้งหลายนะครับต่างๆนานาในบูธ Honda นะเดินเข้ามาคุยกับที่ปรึกษาการขายของ Honda เลยน่ารักมากๆนะครับมีน้อง Double Smile Plus มาให้ความสนุกให้ความน่ารักกับเราด้วยได้พัดมาด้วยครับบูธ Honda ครับมาดูรถที่ถูกใจอาจอยู่ในบูธนี้ราคาที่ถูกใจอาจอยู่ในบูธนี้แคมเปญที่ถูกใจน่าจะอยู่ในบูธนี้ได้ครับรถไฟฟ้าก็มีรถไฮบริดก็มาครบมอเตอร์ไซค์ก็ได้เรือก็พร้อมที่จะดูแลคุณกับ Honda ครับไปครับเราไปบูธอื่นกันต่อครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ